อ่าเปลี่ยนรองเท้าให้เพื่อนมาเล่นนะครับ เจมส์ครับออกไป แล้วก็ เฟิร์สวันนะครับใช่ป่ะก็เฟิร์สวันจะลงมาเล่นแทน ไปแล้วไปแล้วติวเตอร์ติวเตอร์ จ่ายติดครับ เอาอย่างได้ที่เฟิร์สวันเอาโฟจะส่งไปแล้ว
ปาร์คลุยมาปาร์คยิงเลยโอ้โห เล่นครึ่งหลังเนี่ยมาปาร์คฉายแววครับ
ครับตั้งแต่เขาโดนเพื่อนคนหนึ่งเตะล้มลงไปเขาคุม
ไม่ ครับโดยเติ้ล
ได้ทีเพื่อนคนนั้น
งัดเข้ามา
โอ้
เซฟ เตะมุมครับเตะมุม
รู้แล้วทำไมป๊อปปี้มันขอเป็นประตูเองครึ่งหลัง มันน่าจะยั่วแย่งประตู เป็นเองครับ
เอาแล้วจัดแล้ว
เข้าลูกนี้เนี่ย โอ้โห ลูกนี้พลาดมาบอลคุกกิกไม่ฟาวครับเปิ้ลซ้ำจ่อๆเข้าไป นี่ครับมาถกเสื้อข้อความยายแป๋วครับ แฟนๆครับจี๊ดจ๊าดพึงพอใจ
อ่าสี่สองครับทีมพิงค์นำไปแล้ว
ป๊อปปี้สาดมาลาเต้ส่งไม่โดน เอาปาร์คมาอีกแล้ว ปาร์คแทงขึ้นมาเล่น
สองลูกติดติดกันของเติ้ลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฟิร์สวันกางเกงใจเองด้วยอยู่คนละทีมกัน
โอ้สกอร์ไหลครับ
ดูทางด้านของซันนี่บลูจะ มีสักลูกคืนหรือเปล่าป๊อปปี้งัดมาแม่ติวเตอร์เกี่ยวไม่ติดครับ จังหวะนี้ชิงกันตรงกลาง บอลมาเข้าทางเซฟเซฟยิงโอ้ติดเซฟยิงเกี่ยวเข้าโอ้ เฟิร์สวัน ยิงให้ซันนี่บลูไล่มาสามต่อห้า ดูครับตัดบอลได้ตรงกลางยิงทีแรกติดเซฟใช่ไหมซ้ำอีกทีเข้าไปไม่เหลือครับ นุนิวลงมาแล้วครับของทีมพิงค์ทันเดอร์
สงสัยจะให้นุนิวยิงเลยเปล่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ต้องยิงต้องยิงเลย ไม่ให้ไม่ให้ผู้ตัดสินไม่ให้คือให้รอเสียงนกหวีดก่อนยังไม่ได้เป่าให้เริ่มเกม อ่าได้แล้วครับลูกนิว เอาครับโอ้ยเอาแล้วได้ assist ลูกนิวจะได้ assist เปล่าดูเฟิร์สเอามองหาลูกนิวแล้วยิงลงโอ้โหไม่ได้อ้าว
ป๊อปปี้คลายบอลออกมาโดนดักได้แล้วงัดลูกนี้เข้าเลยครับ โอ้โหปิดท้ายด้วยเก่งครับ งัดลูกนี้เป็นประตูที่หกของพิงค์ทันเดอร์
โอ้จังหวะมันออกบอลพลาดครับคุณเก่งงัดลูกนี้
โอ้โหงัดน้ำหนักพอดีมากครับ
เอาดูล้างมือ มือหลัง
เฟิร์สวันพยายามจะไปชิงบอลกลับมานะครับยังได้เป็น kick in อยู่
เอาเอา
ตาดกันพลาดปาร์คต้องดันโอ้ปาร์ควิ่งมาป๊อปปี้ต้องบังเหลี่ยมไว้ครับ
แต่ไม่ยอมเสียไปเตะมุมนะครับให้บอลมันออกข้างครับเป็น kick in คิกอินของทีมพิงครับ ยัดมาเอ้าโอ้โห ออกบอลเร็วอ่ะคนเดียวแล้วโล่งๆแล้วโล่งๆแล้วโล่งๆแล้วไม่ได้
พุ่งเลยได้ไปแย่งบอลด้วย โอ้โห ขวาได้ครับ ป๊อปปี้ดันขึ้นมาเองติวเตอร์ลุ้นแฮตทริกอยู่นะครับยังไม่ได้สักที
เวลาจะหมดแล้ว แล้วก็จบเกม ทีมทันเดอร์ชนะซันนี่บลูไปหกประตูต่อสามนะครับ ทำให้ คะแนนรวม ของทุกกีฬาในวันนี้นะฮะ ทีมทันเดอร์กับซันนี่บลูเสมอกันคว้าแชมป์ร่วมกันไป สี่ต่อสี่คะแนนนะครับคว้าแชมป์ร่วมกันโอ้สูสีจริงๆครับ อ่านักกีฬาทั้งสองทีมนะครับมาเข้าแถวนะครับแล้วก็จับไม้จับมือกันนะครับ โอ้โหดูวัน Sport Day ครับวันนี้ ทีม Sport Day มันจริงๆ
ครับผม อ่า นักกีฬาทั้ง
อ่านักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
จับมือกันฮะ
มาเข้าแถวจับมือกันหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดวันนี้เนี่ย มาเห็น ฝีไม้ลายมือเห็นทักษะด้านกีฬาของน้องๆทุกคนนี่โอ้โห สุดยอดสุดยอด เก่งทุกคน
ครับผมอีกสักครู่จะเป็นการมอบถ้วยและก็เหรียญรางวัลนะครับ
ครับบทสรุปของวันนี้คว้าแชมป์ร่วมกันเสมอกันไปสี่ต่อสี่นะฮะ โอ้โห ดูไฮไลท์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รอสักครู่นะครับเราจะมอบถ้วยและเหรียญรางวัล และบทสรุปของวันนี้นะฮะ โอ้โห ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยแหมด้วยความที่นั่งอยู่ใกล้ชิดกันนะปาร์คและป๊อปปี้นะคุณโทน
ครับ ฮะ
ขอตบมือยกนิ้วให้เลยน้องเราสองคนนี้
ใช่โอ้โหเล่นดีมากเล่นดีมาก
ยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
แต่ทุกคนก็ดีหมด
ครึ่งแรกไม่เท่าไหร่ อ่า basic ทักษะดีมากๆทั้งสองทีมเลยนะครับเล่นกีฬากันได้เก่งกาจมากนะครับก็เป็นต้นแบบของเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกกำลังกายนะครับเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแบบนี้แหละครับวันนี้เราได้เห็นภาพสนุกสนุกบรรยากาศแห่งความสุขร่วมกันนะครับ
ครับ
กับทางดูมันดีสปอร์ตเดย์ครับเก็บภาพภาพความประทับใจแล้วอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะฮะ
ใช่ครับ DMDSPORTDay นะครับ
นะครับ
ในช่องทางทุกๆช่องทางบนโซเชียลมีเดียของทุกคนนะฮะฝากด้วยนะครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ไฟในสนามโคกเฟยของเราก็ยังลุกโชติช่วงอยู่นะครับ
ครับผม
ดูภาพไฮไลท์ของการแข่งขันฟุตซอลปิดท้ายนี่ first one จิ้มเข้าไป
แล้วต้องบอกว่าจังหวะ first touch ต่างๆนี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับดูลีลาดูดูดิดูครึ่งบอลดิ
ดูดิ นี่เบฟุตบอลเลยนะครับเบฟุตซอลเลยนะครับ
เออ ดูครึ่งบอลดูจังหวะโยกดิโอ้โหแล้วนี่ครับดูคู่เพื่อนรักปาร์คกับทางด้านของป๊อปปี้แล้วสุดท้ายป๊อปปี้พลาดครับ
โดนเก่งงัดเข้าไปโอ้
อ่าเขามีความสุขครับสำหรับป๊อปปี้ที่ได้โดนเพื่อนเล่นงานแบบนี้นะครับ
ครับผมชอบมากที่โดนบอลอัด
ชอบเขาชอบเขามีความสุขทุกครั้งที่บอลมากระทบร่างกายของเขาตอนนี้นี่บรรดานักกีฬาทั้งสองทีมก็ถ่ายภาพร่วมกันในช่วงสุดท้ายของงานวันนี้ก่อนจะเข้าสู่การมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลกันนะครับ
ครู่เดียว คว้าแชมป์ร่วมกันเสมอกันไปสี่ต่อสี่คะแนนนะครับเสมอกันไปสี่ต่อสี่คะแนน
วันนี้เราอยู่กันมาโอ้โหตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
ครับ
เชียร์กีฬาเชียร์กิจกรรมสนุกสนุกร่วมกันมาจนถึงตอนนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันอยู่ด้วยนะครับ
ครับ